ส่งงานปตทนะครับ ที่ตึก SJ นะครับ ติดตั้ง ARM หนึ่งห้าศูนย์ บานคู่นะครับ เข้าด้วย คีย์การ์ดลูกค้าออกด้วย Optech นะครับ หรือมือโบกเรานะครับ ชุดที่ สิบเอ็ด นะครับ ชุดที่ สิบสอง นะครับ ปตทครับ ตึก SJ ชุดนี้จะเป็น ออโต้ ARM ร้อยนะครับ แบบสวิงนะครับ เข้าด้วยคีย์การ์ดลูกค้าออกด้วย Optech หรือมือโบกนะครับ ชุดที่ สิบสาม ครับ งานปตท ตึก SJ ครับ ติดตั้ง ARM ร้อยนะครับ เข้าด้วยคีย์การ์ดลูกค้าออกด้วย Optech นะครับ มีตัวกันตีครับทำกันหนีบครับ ส่งงานปตทนะครับ ที่ตึก SJ ชุดที่ สิบสี่ นะครับ ติดตั้ง ARM หนึ่งห้าศูนย์ ออกด้วย Optech มือโบกนะครับ เข้าด้วยคีย์การ์ดลูกค้า ชุดที่ สิบห้า นะครับ ปตทตึก SJ ชุดนี้ติดตั้ง ARM ร้อยนะครับ เข้าด้วย คีย์การ์ดลูกค้าออกด้วย Optech มือโบกของเรานะครับ มีระบบ safety กันตีนะครับ ชุดที่ สิบหก นะครับ งานของปตท ตึก SJ อันนี้จะเป็น ARM ร้อยนะครับ บานสวิงคู่ เข้าด้วย คีย์การ์ดลูกค้าออกด้วย Optech เรานะครับ มือโบก มีระบบ safety กันตีนะครับ